ปลี่ยนถอยไปโอเคแต่ถ้าเปลี่ยนเร็วขึ้นนะไม่โอเค
น้อยอ่ะแล้ว อ้าวแล้ววันเกิดเนี่ย
วันที่เท่าไหร่
โห มึงออกไปเลยปะ มึงกลับไปเลย มึงกลับไปซะ
<laughs> ก็เราจะทำไงได้ก็เขาให้ไปอีกวันหนึ่ง
มึงใส่หัวออกไป
<laughs> ใส่เสื้อเรียงไป
หน่อยอ่ะ เอาเถอะ
แหมอย่ามาตอนมันเกิดข้าเองก็ไม่อยู่ยังไม่เป็นไรเลย
เรื่อง เอ้าไม่อยู่แต่ก็จำได้ทำไมอ่ะ
เอา <laughs> แอปเฉยๆ
เรื่อง
เป็นแบบกิมมิคเป็นกิมมิค เป็นสีสันให้คนดู
อันนี้เขาเรียกอะไร
น่ารัก
ตอแหลจับได้ค่ะอันนี้ตอแหลจับได้เนาะน้อง
<laughs> 17น้องไม่ต้องย้ำค่ะ ไอ้ ฝากหยิบน้ำเปล่าให้หน่อยดิ เหม็นกระเทียมอ่ะเหม็นกระเทียมในปาก
เออ เลาะฟันทิ้งสิ
ไม่เย็นก็ได้
คิสมีนาโน ตื่นค่ะทุกคนตื่นอยู่เนาะตอนนี้ไม่มีใครหลับถ้าหลับจะไม่ได้มานั่งพูดอยู่แบบนี้ค่ะ
<laughs>
ฮัลโหล
ใครโทรมา
ไม่มีใครโทรมาทั้งนั้น
อ๋อ
จะซึ้งซะหน่อยไม่มีซึ้งอะไรทั้งนั้น
เอ็งก็ไม่ได้ไปฉลองวันเกิดที่ภูเก็ตเลยดิ
ค่ะ ภาพรวม
เป็นจังซี่
มีนา you are mine เออทำอะไรทำ
เวน
When what time ฮะ
ออกลูกงอนตลอดเป็นประจำอยู่แล้วเป็น
ออกลูกงอน ค่ะ
เอ้าไอ้นี่ ทำไมไม่เดินเข้ามาเป็นไร
นอยละ เออ
ไม่เดินเข้ามา โหไอ้รูดซิปกางเกงไม่ขึ้นแล้วอ่ะกินหมูเมื่อกินหมูทำเมื่อกี้มันกินเยอะมากอ่ะ
หรอ อุอุมอมมอมเลยดิ เอ็นดูมีนา
อร่อยอ่ะ
เฮ้ยสรุปวันนี้เขาเพิ่งบอกว่าสรุปไอ้นี่ ยังคง
เขาพูดในไลฟ์
เออใช่ไหม
ใช่ได้ยินมาแบบนั้นเหมือนกันจากคลิปที่ แฟนคลับลง
เออแต่ว่าตอนแรกนี่แบบ ถอดใจละพูดตรงๆ <laughs> ซีรีส์มาเดือนไหนอะวันนี้ก็เพิ่งทราบพร้อมๆกับทุกคนนะคะ
ไอโคมไฟอันนี้มันมีอยู่แล้วหรือมันเพิ่งมา
มันมีอยู่แล้ว
หรอ
ถูก You boy so beautiful อ๋อ yes I know วันนี้นี่ชวน inter fan มาฉ่ำเลยอะ
ชวนมาหน่อย
แฟนมี
เขาจะมาไหมล่ะ
ฮะ
เขาจะมาไหม
มีคนที่มา หอมแก้มมี inter fan ออกแนวหิวอะ เขาลองแบบ โห ไม่เดี๋ยวหยิบผ้าเช็ดตัวให้แล้วอาบน้ำไหม
ไม่เป็นไร ไม่ได้รักการอาบขนาดนั้น
หืม
อะไรเขาบอกว่าอะไร
กลิ่นครุ้งเชียวนะคุณน้า
ถ้ากินเยลลี่ เมลาโทนิน จะหลับเลยป่ะเฮ้ยกลิ่นนี้หอมว่ะเพิ่งเคยฉีดไม่เอาเดี๋ยวขับรถกลับไม่ได้
ไม่อันนี้ไม่ใช่เมลาโทนินอันนี้แบบกินเฉย
เฮ้ยกลิ่นนี้หอมว่ะ
ๆเบบ
เพิ่งรู้อ่ะ
นั่นอะไรนะ
Girl Desire
มีกลิ่นปลาเผาไหม
ไม่ได้กินปลาเผาค่ะกินหมูกระทะมา
ก็ไปก็ เออเออเออ
เฮ้ยกลิ่นนี้เหมือนอะไรวะเนี่ย
หอมนะ
อืม
หอมจริงคุณนะพรุ่งนี้ทำอะไร
ว่าง
พรุ่งนี้นี่มีไปถ่าย รูปแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กมั่ม
อืม ดี
ง่วงก็นอน
มาดามฟันนี่สวัสดีค่ะ กดน้ำหอมตามพี่มีนค่ะเก่งมากหอมจริง
เฮ้ยมันหอมนะ
Girl Desire เพิ่ง
ไม่เคยใช้หรอ
ไม่เคย
Girl Desire หอม
พี่ว่าหอมสุดอ่ะเปลี่ยนอีกแล้วเปลี่
เปลี่ยนอีกแล้ว
ยนมา3กลิ่นแล้ว
ก็คือครบทุกกลิ่น
อืม ถูกต้องเลยอ่ะ
Girl Desire หอม
อืม
หอมมาก
ฟันใช่ของแท้ไหมคะไม่ได้ใส่ฟันปลอมนะเพิ่งอายุ20ต้นๆ
น้อยอ่ะ
<laughs>
เปลี่ยนจะครบแล้วคุณนะ
ทำไมมันดูเหมือนใส่ฟันปลอม
ฟันมันเงาไงซี่มันใหญ่
ในนั้นไม่เห็นหรอก
ทำอะไรเนี่ย
ต่อยกันเพื่อ
มันก็อยากกินเยอะขนาดนั้น
2 เม็ดเนี่ย
อ๋อ
นี่เพิ่งเม็ดที่ 2
นึกว่าแบบว่านึกว่าหยิบแบบกินเพลินเลยอย่างงี้ แบบว่า มันไม่ควรกินเกินเท่าไหร่วะตอนนั้น ตื่นเกือบเย็นอะ
ไม่อะไหนบอกไม่ใช่ไอ้นี่ไง
ถูกแล้วถูกแล้วอันนั้นหมายถึงอันนู้น
อ๋อ
จากหน้าตู้เย็นเป็นหน้ากระจกเออ อยากกินเป็นขนมนะ เดี๋ยวเป็นแบบพี่อมเออไม่เหมือนน้องไงเอา
ไม่มันไม่ใช่หลับอันนี้
อันนี้ไม่ได้หลับนะ อันนี้กินเฉยๆกิน feel
ฟันใหญ่ฟันขาวฟันยาว ตอนแรกชาลอตชวนไปเล่นหมาด้วย
เออ น่ารักนะเว้ยปุกปิกมาก
อยากไปเตะหมาก็เลยแบบ ตอนแรกว่าจะไป
หน่อยอะ ซื้อของมายัง
ซื้อละ ตอนแรกให้
แล้วก็เปลี่ยนเนาะ
ไอบิวแบบอันนี้อันนี้อันนี้แบบ
ของอะไร
YSL ก็แบบเกินไปอันนี้เกินไปเท่านี้
อืมอืม
เลยแบบว่าขอไปดูอีกช็อปหนึ่งก่อนเลยไป
อืม
มีเท่านี้ก็เลยอันนี้แหละ
ของอะไรอันนี้
บาลอง
อ๋อ เป็นแบบ มาตอนนี้กลับกี่โมง กลับได้ทุกเมื่อ โหดเกินเตะหมา น้อยอ่ะคุณนะ ทำไมอ่ะคุยกันเองไม่ได้เลยดิ
คุณเซตัดลงเยอะๆเอ้ยอะไรเนี่ย
<laughs> น้อยอ่ะ แล้วนี่เดี๋ยวถ่ายละครที่วันไหน
วันที่ 10 11 12มั้ง วันที่11อะน่าจะถ่ายตั้งแต่6 โมงเช้าถึงตี 3อะ
ป้า
คือแบบเตรียมตายไปก่อนล่วงหน้าวันหนึ่งเลยอะ
เออ เอฟนี้ข้าแบบ ข้าตื่นเต้นมากอ่ะ
เรื่อง
ข้าต้องใช้ปืนให้เป็นทุกแบบอะข้างงมากเลยอะ
เขาต้องให้ไปฝึกก่อนนะไม่ใช่ไปบอกอยู่ดีใช้เป็น
เออแล้วนี่แบบ ว่าแบบอะไรวะ
เออ
คือเกิดมาไม่เคยจับอะรู้บอกปะ
อืม
แล้วเขาบอกอะไรปะ เราลดความแข็งแรงลงนิดนึง
ทำไมอะ
เราดูแมน
อ้าวก็เป็นตำรวจไม่ใช่เหรอ
คือเขาก็เป็นตำรวจแต่ว่าตอนที่เราอยู่กับแบบพวกผู้ชายเราก็ยังต้องมีความเป็นผู้หญิงอยู่บ้างอะไรเงี้ยนึกออกปะ
อืม
ก็แอบ ขำเลยอะ จังหวะนั้นนึกว่าตัวเองเป็นกระเทย
ระวังคำต้องห้ามคืออะไรไม่
ลืนปูน
คำว่าอะไร อ๋อ เอาตาย
<laughs> จะบอกได้หรอคุณนะ แรงอ่ะ
ใครวะไอชาลอตวันนั้นมาไลฟ์เครื่องนี่ตอนแรกมันไลฟ์ขายชาเขียวอยู่ใช่ปะ
เออ
บอสให้ไลฟ์สรุปโดน แบบบินก็เลยบอสบอกก็เอาเครื่องมีนาไลฟ์
เออ
เรียกเขาเครื่องนี้ไลฟ์มันไลฟ์บอกคนแบบ
หึ
มันเอาแล้วไม่ใช่
เหรอ
account มันอะนึกออกวะ
เอออ๋อเวลาแบบคนมาแบบสรวนสรวนเหรอ
คือมีชาลอตที่ไหนมีแอคปั่นที่นั่นนะคะ
เออ เออ
เข้าใจไหม
เออ
<laughs> ปั่นเก่งมาก
หมวดจิวหมอ
จะจ้างมาปั่นผ้าที่บ้านหน่อย
พี่ชาเขียวไปไหนอยู่นี่จ้าเขาบอกหมวดจิวกับหมอเมย์ต้องไป cast แล้ว เรื่องที่ไอชาลอตกับพี่ฟ้าเล่นปะ
ก็ต้องให้เขาเรียกนะคะในกรณีแบบนี้
เออ เออเราจะไปแบบ ให้หนูเป็นเถอะอันเนี้ยก็ไม่ได้ปะ
อืม
เราก็ต้องแบบ
แต่นี่ยังไม่รู้เรื่องเลยว่าอะไรคือมันหมวดจิ๋วนี่คือไง คือมันไม่รู้เรื่องว่ามันมีตัวละครอะไรบ้างเฉยๆแต่ชาลอตพูดให้ฟังอยู่
คือก็มันน่าจะมีสองฝั่งปะเป็นฝั่งตำรวจกับพยาบาล
อืม อืม
พี่ฟ้าคือเป็นตำรวจชาลอตเป็นพยาบาลปะเออ
อืมเป็นหมอ
เออเป็นหมอ แล้วมันก็น่าจะเป็น feel แบบ feel เพื่อนพระเอกเพื่อนนางเอกปะ
ใครอะ
อารมณ์ ตาดีเนาะหมอค่ะลูกเออหมอ
อ๋อ ตกใจอ่ะไม่ใช่เราเป็นภาพในจินตนาการเราเห็นเป็นหมอแล้วมียอยักษ์ข้างหลัง <laughs> นายอ่ะ
คนเราอ่ะคุณน้า เป็นคู่รอง
อ๋อ
อ๋อภาพรวมประมาณนั้นมันอาจจะต้องรอก่อนปะ ถ้ามันต้องถ้าเขาเรียกอะไรเงี้ย
<laughs> ใจ
<laughs> นอยอ่ะ
ขำหมอไอ้นั่นใช่ไหม <laughs> มันเห็นจริงๆนะ
มันอุอ่ะ
มันเห็นแบบเฮ้ยอะไรวะแล้วก็เลื่อน
มันอยู่ที่จิตใต้สำนึกคนเราวะ
<laughs> อย่าเบลอไม่ได้ทะลึ่งค่ะมันเห็น ใจเย็นไม่เป็นไรมันเรื่องธรรมชาติ
<laughs> เออกำพระแล้วนอย
<laughs> กามโอ้โหแรงอ่ะพิมพ์มาว่ากาม
บ้ากาม ตายแล้ว
มอมอ่ะ
คิดเองอะเปล่า
ไม่เห็นเองจ้ะไอ้ดำไปไหนแล้วเนี่ย
ข้างนอกปะเขาบอกอุมาก ทำไมคุณชาลอตไม่พูดก็เคยบอกไปแล้วนะคะถ้าชาลอตที่อยู่ในกล่องพูดได้บอมเบย์ก็ต้องพูดได้เนาะกดตะกร้าค่ะนะถูกอันเนี้ยทำถูก
มีนาว่าไง <laughs> ว่าไง
ว่าไงคุณอา นี่เขาบอกให้มีนา invite interfan for your fan meet
Interfan please come to Thailand on 24 March. It's mean best fan meet
Yeah.
first fan meet. I want you to come to Thailand นะ See you in Thailand. <laughs>
มีนาและมีใจ